ใส่เข้าไป อีกข้างหนึ่ง
ไอ ไอ
ดึงขึ้นไป
ให้ด้วย
เดี๋ยวก่อนที่ละอันลูกดึงกางเกงขึ้นไปก่อน เก่งมากโอเค ดึงกางเกงขาใส่กางเกงขาสั้นด้วย
ขนมมันไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ให้กินต้องใส่กางเกงขาสั้นให้เรียบร้อยก่อน เอาโบไว้ข้างหน้าลูกเอาโบไว้ข้างหน้าไหนโบอยู่ไหน โบไว้ข้างหน้าแล้วใส่ไป ทีละข้างนะ อีกข้างหนึ่ง ผิดแล้วผิดแล้ว ผิดแล้วเนี่ยมันข้างเดียวกันไม่ใช่ถอดออกอันนี้ถอดออก อันนี้ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ผิดข้างแล้ว ต้องใส่อีกข้างหนึ่งดึงสิหนูดึงสิ จับไว้สองข้าง จับอ้าขาไว้สองข้าง ใส่เข้าไป ข้างนี้แล้วใส่ข้างนี้ ข้างนี้นี่โผล่ข้างนี้โผล่ข้างนี้ลูก โอเค ดึงขึ้นมา
อะไรอ่ะ
ดึงตรงขอบมันสิจ๊ะ
อะไรอ่ะ อะไร